สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2568 วันนี้มี 8 คู่มาฝากกันเช่นเคยครับ จะมีอะไรกันบ้างไปเริ่มกันเลย คู่แรกวันนี้ครับ ไปกันที่รายการ EFL Championship Oxford United พบกับ Ipswich Town ในเวลาตี 3ครับ Ipswich Town ฟอร์มดีกว่าเยอะเลยนะครับ5นัดล่าสุดพวกเขาไม่แพ้ใคร แล้วก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะ Hull City มา 2-0 ด้วยสวนทางกับเจ้าบ้านที่ไม่ชนะใครเลยครับตลอด 5 นัดที่ผ่านมาสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไป Ipswich Town ที่ 1 ลูกครับคู่ที่ 2 ครับในรายการบุนเดสลีกาเยอรมันบริเซียมึนเชนกลาดบัคพบกับแอร์เบเลซิกในเวลาตี 2:30 ผลงานดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับบริษัทมิเชนกลาบักเจ้าบ้านนั้นชนะมา 4 นัดติดต่อกันจากทุกรายการส่วนแอร์เบเลซิกครับ 6 นัดก่อนหน้านี้หลุดแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวนอกนั้นเก็บเรียบครับถ้าว่ากันที่คุณภาพผมก็ยังมองว่าแอร์เบเลซิกนั้นเหนือกว่า แล้วก็น่าลุ้นกว่าว่าจะสามารถบุกมาเบียดเอาชนะไปได้ในเกมวันนี้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปแอร์เบเลซิกที่ 0.25 คู่ที่ 3 ครับในรายการลีกเอิงฝรั่งเศสเมทส์เจอกับแรนส์ในเวลาตี 2:45 นาทีฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับทั้งเมทส์แล้วก็แรนส์ครับในช่วงหลังนะฮะแต่ว่าถ้าจะให้เลือกผมเลือกไปทางฝั่งของแรนส์ครับเพราะว่าคู่นี้เจอกันทีไรก็เป็นทางฝั่งแรนส์ที่เอาชนะเมทส์มาได้ตลอดครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปแรนส์ที่ 0.5 คู่ที่ 4 ครับในรายการลาลิกาสเปนเกตาเฟ่เจอกับเอลเช่ในเวลาตี 3ครับเกตาเฟ่หลุดฟอร์มไปเยอะครับแพ้มา 2 นัดติดแบบทำประตูไม่ได้วันนี้ต้องเจอกับเอลเช่ที่เพิ่งเสมอกับเรอัลมาดริดมา 2-2 นะฮะผมว่าเอลเช่กำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจไม่กลับบ้านไปมือเปล่าในการมาเยือนวันนี้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรองเอลเช่ที่ 0.25 ครับคู่ที่ 5 ครับในรายการเซกุด้าดิวิชั่นสปอร์ติ้งกิคอนเจอกับอันดอร่า CF ในเวลาตี 2:30 ผลงานย่ำแย่พอกันทั้งคู่เลยครับแต่ถ้าจะให้เลือกเชียร์ผมมองว่าสปอร์ติ้งกิคอนเล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีนะฮะไม่แพ้ใครมา4นัดติดเจอกันนัดล่าสุดก็เป็นสปอร์ติ้งกิคอนเปิดบ้านเอาชนะอันดอร่า CF ไปด้วยสกอร์5-2 ด้วยสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปสปอร์ติ้งกิคอนที่ 0.5 ครับคู่ที่ 6 ครับในรายการจูบิเลลีกเบลเยียมเมเชเลนเจอกับสตองลาลิอาชในเวลาตี 2:45 นาทีเมเชเลนได้เปรียบกว่าและมั่นใจกว่าด้วยครับกับการเล่นในบ้านวันนี้พวกเขาเพิ่งชนะไรซิ่งเกงมา 1-0 นะฮะส่วนทางกับสตองลาริอาชครับที่ไม่ชนะใครในเกมเยือนมา 3 นัดต่อเนื่องครับแล้วก็ทำประตูไม่ได้ด้วยสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปเมเชเลนที่ 0.25 ครับคู่ที่ 7 ครับไปกันที่รายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลีโคโมเจอกับซัสโซโลในเวลาตี 2:45 นาทีครับสำหรับคู่นี้เป็นคู่ VIP ประจำวันนี้ครับผมมีในใจแล้วว่าจะเชียร์ทีมไหนดีแต่ขออนุญาตส่งแนวทางของคู่นี้ให้เฉพาะทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับพวกเราเท่านั้นครับเดี๋ยวผมส่งให้ก่อน 2 ทุ่มในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธงครับเพราะฉะนั้นเข้าไปรับแนวทางคู่นี้กันได้เลยครับในกลุ่มทางเข้ากลุ่มคือ @jk1688 หรือจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้เหมือนกันและเจอกันในกลุ่มนะครับคู่ที่ 8 ในรายการพรีเมียร์ลาลิก้าวิตอริกิมาไรส์เจอกับ AVS ฟุตบอล SAD ในเวลาตี 35 นาทีเพราะว่า AVS ฟุตบอล SAD ไม่น่าที่จะต้านทานวิตอริกิมาไรส์ที่กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มวันนี้ได้ไหวครับเจ้าบ้านนั้นชนะมา 2 นัดต่อเนื่องเก็บคลีนชีทได้ด้วยครับส่วนทางกับ AVS ฟุตบอล SAD ที่ไม่ชนะใครในเกมเยือนเลยสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปวิตอริกิมาไรส์ที่ 0.75 ครับ และนี่คือทั้งหมด 8 คู่ประจำวันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีและก็มีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบ ถ้าหากคอนเทนต์วันนี้พอจะเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด subscribe และก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยครับ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมรวมไปถึงการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันส่วนวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ